ท่านผู้ชมครับแก้วนี้คือน้ำส่วนแก้วนี้ก็คือน้ำมัน ถ้าผมเทน้ำมันลงในน้ำอย่างนี้น้ำมันก็จะลอยปิดผิวน้ำซึ่งเหตุการณ์นี้หากเกิดขึ้นกับแม่น้ำลำคลองหรือว่าท้องทะเลของเราจะส่งผลให้ปลาตายในที่สุดแต่วันนี้มีเครื่องเก็บคราบน้ำมันพลังงานลมจะมีวิธีการทำงานอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ
คุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับ เวลาที่เรือบรรทุกน้ำมันเกิดอุบัติเหตุ หรืออับปางกลางทะเลนั้น ก็จะเห็นคราบน้ำมันลอยอยู่บนผิวน้ำเต็มไปหมด และหากไม่รีบเก็บกู้ คราบน้ำมันที่ลอยปิดทางออกซิเจนอย่างนี้ มีหวังครับ สัตว์น้ำได้ตายหมดแน่ เพราะไม่มีอากาศให้หายใจ เขาจึงต้องมีเรือเก็บคราบน้ำมันไว้ทำความสะอาดท้องทะเลยังไงล่ะครับ ซึ่งการนำเรือเก็บคราบน้ำมันออกมาใช้แต่ละทีก็ต้องใช้พลังงานไฟฟ้ามาขับเคลื่อนไม่น้อยเลยล่ะครับ แต่วันนี้ผมจะพาไปดูเครื่องเก็บคราบน้ำมันที่คนทำเขาย้ำนักย้ำหนาว่า เครื่องนี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า แค่ใช้แรงลมเทียบเท่ากับพัดลมเบอร์สามก็พอแล้วล่ะครับ อะไรมันจะขนาดนั้น
ตัวนี้เป็นเครื่องเก็บคราบน้ำมันพลังงานลมครับ ตัวโครงสร้างทำมาจากท่อ พี วี ซี เราก็ใช้พลังงานลม โดยมีตัวพัดลมเป็นตัวรับลมถ่ายกำลังมาที่เพลาเพื่อเปลี่ยนอัตราทดขับกังหันให้ตักน้ำมันซึ่งอยู่บนผิวน้ำขึ้นมาเทใส่ถาดรอง แล้วส่งมายังสายยาง ซึ่งจะมีกรองเป็นตัวกรองแยกน้ำกับน้ำมันออกจากกัน น้ำก็จะไหลกลับเข้าไปสู่บ่อน้ำแต่ส่วนน้ำมันจะถูกกักเอาไว้แยกกัน ซึ่งไส้กรองตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้
การเปลี่ยนไส้กรองนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยาก เพราะวัสดุที่ใช้ทำไส้กรองนั้น ก็แสนจะหาง่าย รอบๆตัวเรานี่เองล่ะครับ โดยชั้นแรกจะเป็นฝอยขัดหม้อ ส่วนชั้นที่สองก็คือสกอตไบรท์ที่ใช้ล้างจานนี่แหละครับ ถัดมาชั้นที่สามก็จะเป็นเศษผ้าทำหน้าที่ดูดน้ำมัน และชั้นที่สี่คือผ้าขาวบางไว้กรองน้ำกับน้ำมัน และทรายละเอียดจะถูกจัดให้อยู่ในชั้นสุดท้าย ไว้คอยแยกให้น้ำซึมผ่านลงไปได้อย่างเดียว น้ำก็จะถูกปล่อยลงสู่แหล่งน้ำตามเดิม ส่วนน้ำมันก็จะถูกกักไว้ ซึ่งเครื่องเก็บคราบน้ำมันนี้ไม่เพียงใช้เก็บคราบน้ำมันในทะเลเท่านั้นนะครับ แต่ยังสามารถนำมาใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆได้อีกด้วยล่ะครับ
ก็จะมีใช้ในอุตสาหกรรมพวกอัดฉีดล้างรถยนต์ครับอัดฉีดล้างรถยนต์เนี่ยเวลาเราล้างรถยนต์เนี่ยล้างเครื่องล้างอะไรเนี่ยมันก็จะมีคราบน้ำมันแล้วก็น้ำปนลงไปในบ่อที่เราทิ้งไปนะครับทีนี้เราก็จะมีตัวนี้เอาไปช่วยได้ในอุตสาหกรรมเล็กๆนะครับก็จะเป็นการบำบัดน้ำให้สะอาดขึ้นโดยการแยกน้ำมันกับน้ำออกจากกัน
คุณผู้ชมครับ การแยกน้ำมันออกจากน้ำก่อนนำไปทิ้ง ก็เท่ากับช่วยรักษาสภาพแวดล้อมทางน้ำไปพร้อมๆกับการใช้พลังงานธรรมชาติอย่างลม ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วยครับ ซึ่งเครื่องเก็บคราบน้ำมันตัวนี้นะครับ แม้จะตักน้ำมันได้เพียงหนึ่งกระป๋องโค้กแคนต่อชั่วโมงก็ตามนะครับ แต่ในอนาคตอาจารย์สมบัติเขาบอกว่าจะต้องมีการพัฒนาก่อนนำไปใช้งานจริงด้วยละครับ
ตัวนี้ก็ยังเพิ่งจะเป็นต้นแบบนะครับถ้าก็จะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีก มากๆก็จะมีการพัฒนาด้าน ด้านตัวกังหันแล้วก็ด้านของตัวล้อตักนะครับจะให้มีมีการตักปริมาณที่มากขึ้น นะครับก็คืออาจจะใช้ที่เป็น เป็นลูกคู่ ถ้าใช้งานจริงครับแต่ทีนี้ตัวนี้ก็ยังเป็นอยู่ในของห้องแลบอยู่นะครับแต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะตักได้มากเนี่ยมันก็ต้องต่อซีรีส์ซีรีส์ออกไปอีกนะครับ
ลมน่ะเป็นพลังงานธรรมชาติที่มีอยู่ทั่วไป ไม่ต้องไปซื้อหามา แต่ว่ามันก็มีข้อเสีย ก็คือลมเนี่ยไม่สามารถที่จะกักเก็บมาใช้เป็นพลังงานสำรองอยู่ได้ แต่หากว่าเรารู้จักประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกวิธี ก็จะมีคุณประโยชน์เหมือนกับเครื่องเก็บคราบน้ำมันพลังงานลม นี่ไงครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน